อียิปต์ดินแดนอันแสนลึกลับน่าทึ่งและประวัติศาสตร์เข้มข้น ประตูสู่สรรพสิ่งและชีวิตหลังความตาย โลกของพวกมัมมี่ใต้ผืนแผ่นดิน และนี่คือแหวนงานอภิเษก
ผู้ชายคนนั้นเขาขโมยแหวนไป ทางเดียวที่จะได้แหวนคืนคือไปที่ โลกของคนเป็น
ว้าว เยี่ยมผจญภัยสุดเหวียง
Sick of books like the punk and the metal band.
ช่างงดงามจริงๆ
They walking like an gypsy and all the kids in the marketplace say, walk like an Egyptian.
โอ้โอ้ดูนั่น ใช้ราชรถนั่นกันเถอะว้าไปเร็วสิ